สวัสดีค่ะมาผัดบวบใส่หมูนะคะ ก็มีกระเทียมเจียวทิ้งไว้แล้วนะคะใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่า ใส่อยู่แต่น้อยเดี๋ยวนึกไปว่าเออมีน้ำมันจากกระเทียมนะเจียวแล้วนะคะ ผัดหมูกระเทียมเจียวนะคะผัดบวบนะคะ บวบฝรั่งอะค่ะซุกินี่อะค่ะนะ ก็มีกระเทียมน้ำมันเนื้อหมูสับแล้วก็ซุกินี่หั่นลงไป ลูกนึงเด้อจ้ะนี่ลูกนึงพอเลยจ้ะอิ่มเลย <laughs> ก็มีกระเทียมพริกไทย แค่นั้นน้ำมันเนื้อหมูลงไปผัดนะคะ เมนูง่ายๆกิจวัตร ที่เรากินนะคะอาหารบางครั้งก็ทำอาหารให้ดูบางครั้งก็ กินแบบไม่เห็นหน้านะคะ ใส่พริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ จะหมดแล้วขวดนี้ใช้ให้หมด ผัดบวบใส่หมูจ้าแซ่บๆก็ใส่น้ำลงไป ลองไปทำกินดูจะง่ายๆนะคะพริกกระเทียมหมู น้ำมันลงไปใส่เครื่องปรุงรสตามชอบนะคะใครชอบเผ็ดชอบจืดก็ ทำกินได้เลยค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำกินดูค่ะเนาะ ผัดบวบ อันนี้อยู่ต่างแดนเราไม่มีบวบก็เอา บวบฝรั่งมาผัดกินก็ ก็อร่อยจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะผัดบวบใส่หมูนะคะ เนี่ยผักเริ่มสุกละเริ่ม ถ้าใครชอบแบบประมาณนี้ก็ปิดได้ปิดเตาได้ค่ะ โอเค โอเคก็ได้ละประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ตักเสิร์ฟนะคะใส่ถ้วยเดิม ตักเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เมนูผัดบวบฝรั่งนะคะใส่หมู บด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปทำดูชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาวไทยในนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปละ ผัดบวบ ใส่หมูแซ่บๆอร่อยกับสาวไทยเลยค่ะบ๊ายบาย